สวัสดีครับผม นี่คือตัวที่ สามสิบ นะครับผมจากหนึ่งพันหกตัว มีสองเส้นนะครับสองแบบ แบบจีนอ่านว่า นิน และจินนะครับผม แบบญี่ปุ่นอ่านว่าฮิโตะหรือบิโตะนะครับผม เทคนิคการจำนะครับผมมันจะเหมือนคนยืนอ้าขาสองขาเหมือนตัวก้างปลานอกจากนี้นะครับผมยังอ่านแบบอื่นได้ด้วย เช่นฮิโตริฟุตาริหนึ่งคนสองคน หรือจะเป็นคำว่าโอโตนะแปลว่าผู้ใหญ่นะครับผม จะสังเกตได้ว่าทั้งสองเสียงนะครับผมไม่ได้อยู่ในทั้งจีนและญี่ปุ่น และนี่คือตัวอย่างคำศัพท์นะครับผมที่อ่านแบบจีนคำแรกเลยนิงเกนนิงเกนมนุษย์นะครับผมมนุษย์หนึ่งคน แต่ถ้าเราพูดถึงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ มวลมนุษยชาติ หรือมนุษย์ทั้งโลกนะครับผมจะใช้คำว่าจินรุ่ยจินรุ่ยนะครับผมโดยคันจิตัวที่สองนะครับผมที่อ่านว่ารุ่ยเนี่ยแปลว่าชนิดเผ่าพันธุ์หรือประเภทนะครับผมประเภทของคน ประเภทของมนุษย์ก็เลยกลายเป็นมนุษยชาตินะครับ ต่อมาจินบุสึจินบุสึนะครับผมจะเป็นคำที่ใช้เรียกบุคคลและตัวละคร หรือสิ่งที่เป็นเหมือนคนนะครับผม ต่อมานะครับผมในฝั่งของญี่ปุ่น เริ่มจากคำว่าฮิโตบิโตะฮิโตบิโตะแปลว่าผู้คนนะครับผม โดยคำนี้นะครับผมจะเป็นการที่เราเขียนตัวคำว่าฮิโตะสองตัวฮิโตะฮิโตะก็เลยอ่านเป็นฮิโตบิโตะนะครับผมทำให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้น ต่อมาคอยบิโตะคอยบิโตะคนรักนะครับผมคำแรกเนี่ยคำว่าคอยมาจากคำว่าความรัก ความรักกับคนก็เลยกลายเป็นคนรักนะครับผม ตัวอย่างประโยคนะครับผม人は誰でも寂しさを感じるものだ人は誰でも寂しさを感じるものです感じるものだนะครับผมจะแปลว่าไม่ว่าใครนะครับผมก็ต้องรู้สึกถึงความเหงาเรื่องธรรมดาดาเรแปลว่าใครนะครับผมซาบิชิสะมาจากคำว่าซาบิชิแปลว่าเหงาสะคือการเติมคำว่าความเข้าไปนะครับผม ความเหงา คันจิรุมาจากคำว่าคันจิมัสแปลว่ารู้สึกนะครับผม รู้สึกถึงความเหงา ประโยชน์ต่อมานะครับผม優しい人ほど誰にも言えない痛みを抱えてる優しい人ほど誰にも言えない痛みを抱えてるนะครับผม จะแปลว่าคนที่อ่อนโยนที่สุดนะครับผมจะมักเป็นคนที่แบกรับความเจ็บปวดไว้เงียบๆยาซาชิใจดีนะครับผมยาซาชิฮิโตะคนใจดี หรือคนอ่อนโยนนะครับผมเอไนมาจากคำว่าเอมาเซนแปลว่าไม่สามารถพูดได้นะครับผมอิตามิมาจากคำว่าอิไตแปลว่าเจ็บอิตามิคือความเจ็บปวดนะครับผมดาเรนิโมเอไนอิตามินะครับผมเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถบอกใครได้ และนี่คือตัวที่ สามสิบ นะครับผม ถ้าชอบฝากอะไรก็ติดตามด้วยนะ นึกถึงญี่ปุ่นนึกถึงตัวนี้สวัสดีครับ